ช่วงแอบแทงข้างหลังสนับสนุนโดย รู้จริงรู้ใจเรื่องอะไหล่และบริการ ถ้าเป็นจักรยานต้อง แอล เอ Bicycle Shop คุ้มอิสระจาก One Two Call พีเจนผู้เชี่ยวชาญพัฒนาการเด็กและทารก
มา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 ไม่ต้องกลัว
มากี่โมง
ไม่ตรงพี่สี่
สี่โมงอะตรงแต่เขานัดบ่ายสองไง
ใช่
กินหมูไหม
มาสี่โมง
ที่อย่าไปว่าเขาเขามาช้าเพราะเขาแวะหนองมนเขาแวะซื้อของ
อะไรอ่ะ
แม่ไก่
แกเอาทำไม ฉันไม่ได้มาโปรโมทแทบ
ใช่มันยุ่ง
นี่เราลังเลอ่ะ
เดี๋ยวนี้มีเครื่องเล่นเทปไหม
เฮ้ยเราลังเลว่าเราจะปิ้งหรือเราจะเอามาตำดีอ่ะ
จะบอกให้
เอาลอง
เคยได้ยินข่าวไหมอัลบั้มคาราบาวบางอัลบั้มหน้าลาย
ไม่ชอบจังเลยอ่ะมีแต่คน
แล้ว
อัลบั้มชุดนี้
ทำไม
แจกกับอัลบั้มคาราบาวอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยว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 
อย่าไปอย่าไปเปิดของมันอย่าไปเปิดของมัน
ไม่เปิดไม่เปิด
นี่มีอะไรเมาบ้างอ่ะคนเนี้ย
เออถามหน่อยได้ไหม
ถาม
รู้จักกันได้ยังไงคะกี่ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้ยทางการมากเลยโอ้
เราทำรายการกับอ้อมนะรายการวันเสาร์
วันเสาร์ไง
ตั้งแต่ปีสามเจ็ด
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดต้องบอกว่า
เป็นรายการเด็กเพราะเขาทำตอนเขาอายุเจ็ดแปดขวบเอง
อันนั้นสมองหนอนแล้ว
ทุกวันนี้ก็เลยอายุสิบกว่า
ไม่บอก
แอปเลย
ก็อ้อมเนี่ยจริงๆแล้วอ้อมออกอัลบั้มตอนที่เราเริ่มเป็นดีเจเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปฝึกงานตอนเรียนเรียนนิเทศแล้วไปฝึกงานแล้วก็เปิด
เขียนจดหมายไปหาด้วย
เปิดแผ่นอ้อมอย่างเงี้ย
ตอบอ่ะ
แล้วก็แล้วก็มาทำงานด้วยกันอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็บอกทีมงานว่าช่วยเอาอ้อมมาหน่อยอยากสัมภาษณ์อ้อม เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนมี
รู้สึกว่าเขาเป็นคน
ไม่เขาเวลาคุยเขามี character แบบว่าเขาตอบเกินเด็กอ่ะคือเวลาพูดแล้วเหมือนอยู่บ้านบางแคอ่ะ
แก่
ตอบเป็นเป็นผู้ใหญ่
เออตอบ
แต่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ตอบได้เท่าเดิมนะ
แล้วใคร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 เมาพี่ไก่มาบอกมีเชื้อเจ้าอะไรอ่ะ
เชื้อเจ้า เรามีเชื้อเจ้า
เจ้าอะไรคะ
คือเราไม่ชอบเราไม่ชอบเป็นลูกมือเราชอบเป็นเจ้าเล่นตลอดเลย
อันนี้
เราชอบ
แล้วได้ตลอดด้วยนะ
เพิ่งมารู้ทีหลังว่าพี่ไก่เนี่ยมีเชื้อเจ้าฮะ เป็นอะไรอะมลวด้วยอะมลวนี่เป็นเหมือนคำอุทาน มาแล้วโว้ยเขามีชื่อนะ มีชื่อแบบ ชื่ออะไรอะพรรษามาวันครับ คือพรรษาหนึ่งเนี่ยสามเดือนก็จะมาวันหนึ่ง
แล้วพี่ไก่เมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ต่างกันไหมคะเปลี่ยนแปลง
ต่างต่าง
เนาะ
จริงเหรอ
ตรงตรง
ไงบ้าง
ฟัน
อ้วนตอนนี้ตันเหรอ
ฟัน
ฟันเดี๋ยวนี้เขาเรียบเมื่อก่อนมี
ได้ยินว่าตัน
มีเขี้ยว
คือเมื่อก่อนโทษนะพี่เมื่อก่อนฟันชั่วมากค่ะ
เอาเลย
เมื่อก่อนพี่ไก่เป็นคนฟันด่าค่ะ
ฟันฟันไม่ใช่
คือฟันหมายถึงว่าฟันแบบเรียงแบบไม่มีเลยอาเคยเห็นพี่ไก่สมัยก่อนไหม
ใช่ฟันเอาแต่ใจตัวเอง
มีทางเดินของตัวเอง
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ย
ฟัน
อันนี้ไม่ได้ฟันเยิน
นี่ฟันดีเด่น
ฟันม้าเลย
ดูดูดูผ่านๆเหมือนน้องพีคนะเนี่ย
ผ่านผ่านมาก
พีคไปแล้ว
ทำไมเมื่อกี้เหมือนใครนะ เหมือนน้องพีคใช่ไหมเอาเอารวบผม
ครับ
เหมือนหม่อมเหยิน
โอ้ยว่าฉีกหน้าออกสื่อ
ฉีกหน้าออกสื่อมาก
เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น
เอาอีกไหมอีกไงเดี๋ยวช่วยคิด
อยากให้มีคนมาช่วยฉีกหน้าไก่ออกสื่อนะ
นี่แล้วอ้อมมายังไม่ได้ให้กินน้ำเสิร์ฟน้ำแขกเลย
อันนี้กินเองได้
มี วี ที อาร์ ศิลปิน
วี ที อาร์
วี ที อาร์ อะไร
วี ที อาร์ มาด้วย
ศิลปินนะศิลปิน
คนโปรด
เหรอ
มาเมา
โอ้ยมาริโอ
คนนะครับโอติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับตั้งแต่พี่ไก่อยู่รายการจุสบอกเกมครับตั้งแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมจนเปลี่ยนโฉมแล้วก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกครับ แล้วก็
เขาแต่งตัวเบา
ผลงานเพลงของพี่ไก่โอก็ชอบครับ อัลบั้มเหล่าเจ๊กหงีครับผมชื่อเหล่าเจ๊ก
เฮ้ยร้องเพลงได้ด้วยดูหล่อ
มีแฟนหรือว่ายังไม่มี
ไปบังคับน้อง
มีแฟนหรือว่ายังไม่มี
ดูน้องเขาหน้าเศร้ามากร้องเพลงเราเจ๊กหงีเราเจ๊กหงี
ทำไมเขาร้องออกมาได้ไม่เป็นเหล่าเจ๊กหงีเลย
เขาเขาเศร้ามากเลยเขาบอกว่าต้องร้องอ่ะสงสารน้องมากเลย
เนี่ยเราไปกราบเขาขอ
ขอบคุณน้องด้วยขอบคุณน้องด้วยเออนะ
น้องเขาน่ารักดีนะ
อาไก่เนี่ยก็แอบปลื้มนะฮะสองหนุ่มก็คือหนุ่มมาริโอเมาเลอร์แล้วก็หนุ่มพีซฮะแห่งรักแห่งสยามถือได้ว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ ทำให้เก้งกวางทั้งหลายเนี่ยในบ้านเราเนี่ยได้ขึ้นมานะครับประกาศตนเป็นอิสรภาพนะครับ บ้าเราไปขวา
ผมบอกตอนต้นรายการจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนที่เคยเป็นบริการพี่เบิร์ดด้วย
เออจริงหรือเปล่าพี่
ใช่
คือคือส่วนใหญ่แล้วรุ่นพี่ที่ที่ทำอยู่แกรมมี่ก็จะเป็นรุ่นพี่คณะที่นิเทศใช่ไหมครับแล้วก็เอาน้องๆเนี่ยไปไปไปรับจ็อบเออเราก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือไปส่องไฟ follow แล้วเขาก็ให้ไปเดินถ่าย เอ็ม วี ไปเดินประกบพี่เบิร์ดมีเราแล้วมีพี่เต้ยุทธนาด้วย
นอกจากนั้นเอาอีก
อะไรอะไรอะไร
เป็นคนที่มีความสามารถเยอะพูดได้หลายภาษา ภาษาเยอรมัน
เด็กเยอรมันนะ
คนนี้เก่ง
เลยนะ
จริงเหรอ
พี่ไก่เรียนเก่งได้ทุนไปเรียนต่อเยอรมันปีนึงใช่ป่ะ
พูดได้ไหม
สักนิดนึงนี้สักนิด
อุ้ยไปเดือนเดียว
ไปเดือน
ไปเดือนเดียว
เออเดือนนึงเขาได้ทุน
เดือนเดียวไปเดือนเดียวไปเดือนเดียว
มีได้สักประโยคเด็ดๆอะไรอย่างนี้ได้ไหม
下去火看的啊，嗯，ได้ได้หนูอ่ะ
นี่ได้ทุนไปกี่บาทเอาคืนมาเอาไปคืนเขาไอ้เดี๋ยวนี้
โกรธทำไม
น้ำลายโอ้ย
แกแกเป็นเมียมูลนิธิไงถึงจะเหรอ
ฉันโกรธ
อ่ะพูดจริงก็เอาพูดที่ที่ง่ายๆนะ Ich liebe dich
โอ้ย I love you I love you
อ่า Wo wollen Sie ich an war deine Musik
มันพูดผิดก็ไม่รู้
มีมีของจริงกับของมั่วๆก็ก็
ว่าร้านต้นแทรกหลัง
ก็พอได้พอได้ Wie geht's es Ihnen ก็ how are you
แล้วถ้าสั่งอาหารนะสักอัน
สั่งสั่งอาหารสั่งอะไรดีอ่ะเออ
หอยทอดหอยทอด
หอยทอด
ไปบ้านเรานะ
หอยทอด
ไปเยอรมันเราไม่
หอยทอด
ไปนะ
ผัด Thai ผัด Thai ผัด Thai
รู้เรื่อง
เหมือนกันเลยผมไปลอนดอนกับเกนชัย
เป็นไง
เข้าไปร้านอาหารที่กันชัยบอกข้าวหน้าเป็ด
ไม่ได้เปล่าวะ
หยาง สั่งเป็ดหยางเป็ดหยางเป็ดหยาง มาให้
ปลาหมึกปลาหมึกทอดปลาหมึกทอด
มันเคยพูดอย่างนี้มันเคย
ไม่น่าเชื่อว่ามันมีคนมีตังค์แล้วนอนทับตังค์ไว้ตั้งแต่เด็ก แต่การศึกษาไม่ได้ช่วยมันเลย
แล้วสั่ง
บริกร
ได้ไหม
บริกรงงไอ้นี่ต่อเลยกลับก้ากลับก้า
ไม่ได้มันบอกว่าเป็ดย่างก็
อ๋ออยู่ซีนนั้นด้วยเหรอ
อุ้ยผมเคยไปฮ่องกงกับมัน
ไม่ใช่มันไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่มัน
เออเออ
สมัยก่อนนี่ตอนเป็นดีเจใหม่ๆนะครับก็จะมี
เออ
เข้าเรื่อง
เออมีน้องๆวัยรุ่นมาขอถ่ายรูปบ่อยมากปัจจุบันวัยกลับ เจอนักแสดงไม่ได้ต้องมาขอถ่ายรูปกับเขา
ไม่คือคือเรื่องเรื่องที่อาตุ๋ยบอกไง เรามีไอไฮไฟอ้อมมียัง
ไม่มีวันละ low tech
พอเรามีไฮไฟเนี่ยเหนื่อยคือต้องแบบพยายามไป up เออต้องเอารูปเข้าไปเลยต้องถ่ายอะไรเงี้ยแต่
ต้องอัปเดตด้วยเหรอ
ต้องเข้าไปไม่เคยไม่เคย up ใช่ไหม
ใช้คำว่าเห่อได้เลยเพราะว่าวันๆไม่ค่อยทำอะไรนะว่างเสร็จปุ๊บนั่งอยู่หน้าจอคอมทันทีนะผมกลับบ้านมาประมาณตีสามมั้งเปิดไฮไฟดูอ่ะพี่ไก่ on อยู่โอ้โห แล้วก็เข้าไปคุยกับแกเล่นๆนะก็เออเนี่ยพี่ก็ง่วงแล้วแหละแต่เนี่ยพรุ่งนี้มีงานเช้าด้วยอีกแป๊บคงไปแล้วล่ะแต่อีกแป๊บของแกเนี่ยป้าไปตีสี่ก็ยังไม่หยุดเลย <laughs> นั้นช่วงนี้แกชอบเล่นมากติดไฮไฟเลยนะ
พี่ถามอีกถามอีก
อยาก
รู้ธุรกิจธุรกิจ
ร้านก็มีร้านคลื่นแทรกนะครับ อยู่หลังสวนสารสินอ่านะครับเพลงของอ้อมยังเปิดเลยตึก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 หน่อไม้ตึกตึกหน่อไม้ตึกตึกดูทำไมตึกตึกไรนะกอไผ่ตึกตึกหรือไม่ก็ถ้าเปิดเพลงมันๆหน่อยนะ นี่เลย นี่ต้องกางเกงประมาณนี้ถอยดีกว่า ไม่อาไม่นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราชอบเขานะเออไอเพลงถอยกางเกงยีนอะ เปล่าหูดหูดหูดเฮ้ยโอ้โอ้โอ้หายไปไหนวะอ๋ออ๋อ แหมนี่
เอาผ่านมาแล้วแท้หอยทอดแม่บุญมา
อ๋อ
มีมี
ตรงไหนครับได้ยินนานแต่ว่าไม่เคย
ทาวอินทาวหอยร้าน Khrua แม่บุญมาตรงทาวอินทาวแต่ตอนนี้เนี่ยไปอยู่ที่คลื่นแทรกสารสินแล้ว
ย้ายตามไปแล้ว
ก็เป็นของพรรคพวกน้องๆกันแหละครับเอออะไรอย่างนี้ญาติโยม
เวลาปิดจะได้ปิดพร้อมกัน มันถือปิดร้านแต่ละวันไงปิดร้านแต่ละวัน
หอยใหญ่มากเลย
เขานี่ นี่เปลือกเปลือก
หน้า
ตัวมาแล้วเตือนเนื้อมาได้
เขานี่
มีร้านอาหาร Thai ที่ต่างประเทศด้วย
โอ้ย
ครับก็ทำกับพี่สาวที่ร้านเอยลาอยู่ที่ออตตาวาแคนาดาครับ
แคนาดา
ครับ
ไปกินกันมาไปกินกัน
ไม่ว่าเออข้างหลังพาไปตีท้ายครัวที่นั่นดิดิ
เดี๋ยววันนี้
เดียวกัน
ลาแค่นี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยคุณไม่เอาของมาอะไรให้เขาหน่อย
ไม่ให้ละเดี๋ยวไปให้ที่แคนาดา
ไม่เอาให้เขาก่อน
นะมีจักรยาน แอล เอ
โอ้
นี่ปั่นไปหาดได้เลยนะ
เออ ชอบเลย
โตโต้นะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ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 ครับ
ไก่มากที่ให้เรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแขก
รับเชิญด้วย
พิเศษของเราครับ
พี่อ้อมกับพี่ตุ๋ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เอาวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับกับรายการตีท้ายครัวรายการที่เราตอบไม่ออกตามประตูนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครมาบ่อยที่สุดครับ
อ๋อโจ้อัครพลครับ
เอาทุกวันนี้ยังมาไหมฮะ
ไม่มา
เฮ้ยไปเถอะ
อะไรนะ
ทุกวันนี้โจ้ยังมาอยู่เลย
มีปัญหา
อ้อมอ้อมเขาก็กันชัยภาคของเขา
เออเออ
อะไรนะ
กันชัยกันชัยภาคเขา
เข้าใจ
ทะเลาะกันหญิงทะเลาะ
เขาก็กันหญิง
ไม่ใช่
เฮ้ยเห็นไหมโอ้ว่าแล้วตาก็ล็อก
คุยถึงเช้าเลย
คุยถึงเช้าคุยถึงเช้า
แล้วเฮ้ยถามนักข่าวว่าเอาไหม
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
ตีท้ายครัว